ประตูสู่สารคาม ไหมงามลายสร้อยดอกหมาก ของฝากมันแกวลือชื่อ ไกลสะดืออีสาน อำเภอกุดรัง ยกฐานะจากกิ่งอำเภอกุดรัง เป็นอำเภอกุดรัง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ แบ่งการปกครองท้องที่เป็น ห้า ตำบล แปดสิบห้า หมู่บ้าน ปัจจุบันมีนายเกียรติศักดิ์หอมเย็นใจ เป็นนายอำเภอ อำเภอกุดรัง ถือเป็นประตูสู่สารคาม เป็นเส้นทางหลักที่มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม อยู่ในกลุ่มวัยทำงาน คิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง จากการประกาศวาระจังหวัด เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ประชาชนชาวมหาสารคาม โดยนายเกียรติศักดิ์จันทา ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นำโดยนายเกียรติศักดิ์หอมเย็นใจ นายอำเภอกุดรัง พร้อมด้วยคณะกรรมการ และอนุกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิต ระดับอำเภอกุดรัง ได้นำมาถ่ายทอด เพื่อต่อยอดการพัฒนาในระดับอำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน เดิมมีการบันทึกข้อตกลง ในประเด็นพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอกุดรัง ห้า ประเด็น แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงได้มีการปรับประเด็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอกุดรัง เป็น สอง ประเด็น ได้แก่ สมาร์ทคิดตักกศิลา สี่จุดศูนย์ และอำเภอกุดรังวิถีชีวิตใหม่ ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ได้มีกิจกรรมการเยี่ยมเสริมพลังในระดับตำบลทั้งสองประเด็น และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการดำเนินงานตามประเด็นหลักสองประเด็นดังนี้ สมาร์ทคิดตักกศิลา สี่จุดศูนย์ การขับเคลื่อนหมู่บ้านไอโอดีน อำเภอกุดรัง ประสบความสำเร็จในการวางมาตรการ เพื่อส่งเสริมการบริโภคเกลือเสริมไอโอดีน และผลิตภัณฑ์เครื่องปรุงรสที่มีไอโอดีนในครัวเรือน ครอบคลุม ห้า ตำบล แปดสิบห้า หมู่บ้าน ภาคีเครือข่ายในอำเภอกุดรัง ได้ร่วมมือกับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา ครูสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ให้จัดเมนูอาหารกลางวัน มีไข่หนึ่งฟองต่อคนต่อวัน พร้อมทั้งให้เด็กได้รับประทานวิตามินเสริมธาตุเหล็ก สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง โรงเรียนมีการพัฒนาแกนนำนักเรียน ให้เป็นทูตไอโอดีนน้อย ที่มีความรู้และทักษะเรื่องการป้องกันโรคขาดสารไอโอดีน การดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่ของหน่วยบริการสาธารณสุข ซึ่งประกอบด้วย โรงพยาบาลกุดรัง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน แปด แห่ง ได้ดำเนินการตามแนวทาง มหัศจรรย์ หนึ่งพัน วันแรกของชีวิต จัดบริการคลินิกฝากครรภ์คุณภาพ กิจกรรมโรงเรียนพ่อแม่ปู่ย่าตายาย พร้อมทั้งจ่ายยาวิตามินเสริมธาตุเหล็ก โฟลิก และไอโอดีน ให้หญิงตั้งครรภ์ได้รับประทานทุกวันต่อเนื่อง จนถึง หก เดือนหลังคลอด จากการดำเนินงานของทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี โดยดูได้จากการตรวจวัดระดับฮอร์โมนกระตุ้นต่อมไทรอยด์ของทารก อายุ สองถึงเจ็ด วัน พบว่ามีค่าฮอร์โมนมากกว่า สิบเอ็ดจุดสอง มิลลิยูนิตต่อลิตร ลดลงอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลาติดต่อกัน สี่ ปี ซึ่งบ่งบอกถึงประสิทธิผลของการดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จ เป็นพื้นที่ที่ไม่ขาดสารไอโอดีน จากเกณฑ์กำหนดขององค์การอนามัยโลก และความต่อเนื่องของการดูแลกลุ่มเด็กแรกเกิดถึง ห้า ปี ในคลินิกสุขภาพเด็กดี มีการคัดกรองพัฒนาการ ตามคู่มือเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ดี เอส พี เอ็ม กระตุ้นกรณีพบสงสัยล่าช้า โดยได้เพิ่มวันบริการคลินิกสุขภาพเด็กดี จาก หนึ่ง วันต่อเดือน เป็น สอง วันต่อเดือน มีลานเล่นลานเพลินส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่ามีเด็กแรกเกิดถึง ห้า ปี มีพัฒนาการสมวัยร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า อำเภอกุดรังวิถีชีวิตใหม่ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาชุมชนในอำเภอกุดรังได้รับผลกระทบ ทั้งในด้านสุขภาพกาย ใจ สังคม และเศรษฐกิจ คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอกุดรัง จึงได้ประชุม ประเด็นแก้ไขปัญหาในชุมชน ภายใต้แนวคิด สวย สะอาด สุขภาพดีดังนี้ สวย มีการจัดภูมิทัศน์ สถานที่ทำงานที่อยู่อาศัย ทั้งภายในและภายนอก ให้น่าอยู่น่ามอง โดยอำเภอกุดรัง กำหนดวันจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม ทุกวันที่ สิบ ของเดือน สะอาด คนกุดรังให้ความสำคัญกับการรักษาสิ่งแวดล้อม มีการคัดแยกขยะจากครัวเรือน ลดการใช้ถุงพลาสติก จัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ โดยทุกหมู่บ้านของอำเภอกุดรัง จะมีจุดรวบรวมขยะอันตราย แล้วส่งกำจัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบล ในส่วนของสถานศึกษา มีการคัดแยกขยะ และการจัดการขยะที่ถูกวิธี โดยมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ให้การสนับสนุน สุขภาพดี คนอำเภอกุดรัง ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ส่วนที่เหลือจากการรับประทานภายในครัวเรือน สามารถนำไปจำหน่าย เพื่อสร้างรายได้ในครอบครัว ส่งเสริมให้ทุกหมู่บ้าน มีกิจกรรมการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อยสัปดาห์ละ สี่ ครั้ง จัดให้มีลานสุขภาพ และให้ประชาชนออกกำลังกายกันเป็นประจำ ดำเนินการ ตรวจประเมินกิจการและกิจกรรม โดยมาตรฐานความสะอาดปลอดภัย ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า หรือไทยสต็อปโควิด สิบเก้า และตรวจประเมินผู้เข้าใช้บริการ กิจการและกิจกรรม โดยโปรแกรมไทยชนะ จากการดำเนินงาน การพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ อำเภอกุดรัง มีผลงานเด่นดังนี้ ตลาดแลกเปลี่ยนอาหารปลอดภัย บ้านบ่อแกบ่อทอง บ้านบ่อทองหมู่ที่ สิบ ตำบลเลิงแฝก อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ครัวเรือน ประชากร สี่ร้อยหกสิบแปด คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ได้แก่ ทำนา ปลูกมันสำปะหลัง และไร่อ้อย พื้นที่เกษตรกรรม เป็นพื้นที่นอกเขตชลประทาน ในแต่ละปีต้องอาศัยน้ำฝน และมีการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการทำเกษตรกรรม บางปีฝนน้อย น้ำไม่เพียงพอต่อการทำเกษตรกรรม ส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรไม่ได้ผล รายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย ทำให้เกษตรกรบ้านบ่อทอง มีการนำสารเคมี และเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาใช้ในการทำเกษตรกรรม เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร โดยมีการใช้อย่างแพร่หลายในหมู่บ้าน ส่งผลต่อวิถีชีวิต และการดำเนินชีวิตของคนในหมู่บ้าน พฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไป ต้องทำงานแข่งกับเวลา เร่งรีบ ไม่มีเวลาดูแลสุขภาพตนเอง และคนในครอบครัว ในขณะเดียวกัน มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ได้ยึดหลักการดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรแบบผสมผสานปลอดสารเคมี ดำเนินชีวิตแบบเรียบง่าย ปลูกพืชผักสวนครัวไว้บริโภคเองในครัวเรือน รวมทั้งทำการเกษตรแบบไม่ใช้สารเคมี ถึงแม้ระยะเวลาในการดูแลรักษานาน ผลผลิตได้น้อย แต่ปลอดภัยต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ต่อมาประชาชนในหมู่บ้านได้เห็นตัวอย่างของชาวบ้านกลุ่มนี้ มีการดำเนินชีวิตแบบเรียบง่าย ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ จากการปลูกพืชผักสวนครัว จึงได้หันมาปลูกพืชผักผสมผสานไว้กินเองในครัวเรือน ปัจจุบันมีสมาชิก แปดสิบหก ครัวเรือน จึงได้รวมตัวกันจัดตั้ง กลุ่มปลูกพืชผักผสมผสานผลิตอาหารปลอดภัย เมื่อผลผลิตที่ได้จากกลุ่มมีจำนวนมาก จึงได้ปรึกษาหารือกันภายในกลุ่ม เพื่อหาแนวทางในการส่งออกผลผลิต ทำให้จัดตั้งตลาดแลกเปลี่ยนอาหารปลอดภัยบ้านบ่อแกบ่อทอง ซึ่งเปิดทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ เพื่อตรวจสอบผลผลิตที่นำมาจำหน่าย และแปลงปลูกพืชผักก่อนนำมาจำหน่าย รวมถึงได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเลิงแฝก ในการสุ่มตรวจผลผลิต โดยเก็บตัวอย่างพืชผักที่ผลิต ส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ สิบห้า ตัวอย่าง ไม่พบสารตกค้างในอาหาร ผลการดำเนินงานของกลุ่มปลูกพืชผักผสมผสานผลิตอาหารปลอดภัย และการจัดตั้งตลาดแลกเปลี่ยนอาหารปลอดภัยบ้านบ่อแกบ่อทอง จำหน่ายอาหารปลอดภัย ทำให้ครัวเรือนที่เป็นสมาชิกในกลุ่ม มีรายได้เพิ่มมากขึ้น ลดรายจ่าย หนี้สินลดลง ครอบครัวมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง คุณภาพชีวิตครอบครัวดีขึ้น ประชาชนในหมู่บ้าน และชุมชนใกล้เคียง ได้บริโภคอาหารที่ปลอดภัย ไม่มีสารเคมีปนเปื้อน จากการดำเนินงาน มีผลงานเชิงประจักษ์ ทำให้บ้านบ่อทอง เป็นหมู่บ้านตัวอย่างเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีสวน นายทองพูนบุญแสน เป็นศูนย์เรียนรู้วิถีอีสาน เพื่อความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน มีหน่วยงานทั้งภาครัฐ และเอกชนมาศึกษาดูงาน ผลงานเด่นที่สอง กุดรังเมืองสะอาด จากการจับจ่ายใช้สอยในครัวเรือนของชุมชนในอำเภอกุดรัง ปัจจุบันต้องใช้สิ่งของที่เป็นเครื่องอุปโภคบริโภค จึงจำเป็นต้องมีของเหลือทิ้ง วิธีที่จะทำให้ขยะไม่เป็นปัญหากับคนในชุมชนและสิ่งแวดล้อม คือการลดปริมาณขยะ การทำให้ปริมาณขยะที่จะทิ้งลดลง โดยการนำสิ่งที่เป็นขยะนั้นกลับมาใช้ประโยชน์อีก หรือการลดปริมาณการใช้ และให้เหลือสิ่งที่เป็นเพียงขยะจริง เท่าที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์อื่นใดได้อีก จึงจัดตั้งโครงการคัดแยกขยะ รับซื้อขยะในลักษณะธนาคารขยะ และเปิดรับสมาชิก คัดเลือกคณะกรรมการในการจัดซื้อขยะ โดยสมาชิกต้องซื้อหุ้น หุ้นละ ห้าสิบ บาท ให้คณะกรรมการรับซื้อขยะทุกสิ้นเดือน โดยมีต้นทุนจากหุ้นเป็นทุนรับซื้อ และขอทุนสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบล ปันผลกำไรตามหุ้นที่สมาชิกลงไว้ทุกเดือน ผลการดำเนินงาน ชาวบ้านชุมชนบ้านวังทองหมู่ที่เจ็ด รู้จักคัดแยกขยะ และรู้คุณค่าของขยะ ส่งผลให้ชุมชนบ้านวังทองหมู่ที่เจ็ด เป็นชุมชนที่น่าอยู่ น่ามอง และสะอาดมากขึ้น จำนวนขยะในชุมชนลดลง คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิต ระดับอำเภอกุดรัง ขอสานพลังประชารัฐ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของคนกุดรัง อย่างต่อเนื่องและยั่งยืนสืบไป